นี่สวัสดีค่ะ นี่ตื่นแล้วพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนมาถึงแบบดึกมาก
ตื่นแล้วก็หิวโหย
อะไรนะคะ
ตื่นแล้วก็หิวโหย
หิวโหยมาก ครูไก่นั่งเว้าตลอดจนว่ามาฮอด อั่น ร้อยเอ็ดกักพี่น้อง
เมื่อยหลาย อยากนอน
นี่กำลังมากินข้าว
มาฮอดก็ล้มหัวลงโลด บ่ได้อาบฮอดน้ำ บ่ได้ล้างฮอดหน้า
เราจะไปทำบุญที่วัดกันนะคะ
ครับ ติดตามว่าเราจะไปวัดไหนนะครับพี่น้อง
นี่วัดไหนคะ
สั่งหยังแหน่แล้ว
ผมก็ไม่รู้
<laughs>
สั่งหยังแหน่แล้ว
มีแต่คนขับรถรู้อะ
แมน
เพราะว่าบ่บอกเลย ฮะ
เนี่ย
บ่พอก็เอามาอีกก็ได้
สวัสดีครับ
บรรยากาศอยู่สวนอาหาร
ครับ
พี่น้องเห็นอั่นสถานที่อาจจะเดาออกก็ได้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าอยู่ทางใด
ตอนนี้กำลังมา
อากาศอ้าวอ้าวจักหน่อยพี่น้อง
กินข้าวครับ ว่าจะไปทำบุญ
อืม เจ้าของวันเกิดว่าจั่งใดนี่ เจ้าของวันเกิดว่ายังไงคะ
ว่ายังไงคือ
ว่ายังไงคะ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ว่ายังไงคะเจ้าของวันเกิด
ก็ของวันเกิดก็บ่มีหยัง ก็ ก็เป็นวันแค่วันเกิดก็คือเป็นวันธรรมดาวันหนึ่ง แต่ก็สิ่งที่ประทับใจก็คือว่าแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี ทุกทุกคนนี่ให้กำลังใจ
ครับ
แล้วก็
ครับ
อ่า ให้คำอวยพรนะครับ ขอบพระคุณทุกคำอวยพรเด้อพี่น้องเด้อที่อวยพรวันเกิดให้นะครับ
ครับ ครับ
พรที่พี่น้องส่งให้มาก็ขอให้คืนสู่ อ่า ทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับพี่น้อง ให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย มั่งมีศรีสุข อายุ วรรณะ สุขะ
ครับ
พละ เช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังมาโซ้ยข้าว เพราะหิวข้าวแรงบ่ได้กินตั้งแต่มื้อคืนนี้
บอกครับเพิ่นทักมาบอกในแอป
มาฮอด
หิวจนว่าสั่นเนาะเมื่อคืน
มาฮอดรีสอร์ทก็คือว่าล้มหัวลงเลย หน้าก็บ่ได้ล้างบ่ได้เช็ดบ่ได้แต่ง
ครับ
บ่ได้หยังเลย
โอ้ยขอบคุณนะครับ
หมอนเปื้อนเอกเลกอยู่
เมื่อย เมื่อยแม่นบ่
มีแต่รองพื้น <laughs> อยู่หมอนมีแต่รองพื้นนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
เนี่ย
งงไปเบิด
บ่ บ่รู้ เพราะว่าง่วงแรง
ครับขอบคุณครับ
อยากนอน ตอนนี้กำลังสั่งกับข้าวมากมายหลายอย่างหลายชิ้น
ครับ
บ่รู้ว่าสิกินอิหยังแหน่ คือตอนนี้คือหิวไปเบิดซุอย่าง
สั่งแบบเสือหิว สั่งแบบเสือหิวพี่น้อง
ได้ครับ
เสือหิวแรง
ตอนหิวนี่สั่ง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 
ได้ครับ
นี่
ครับ ได้ครับ
ตอนแรกต้องรอลุ้นของขวัญจากเด็กๆ
บ่ให้รอจากไผเด้อ
จะมีคลิปอะไรมาเซอร์ไพรส์ จะเต้น จะเต้นโชว์ปลาโลมาอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากแก๊งปลาลูกคอก
ครับ ครับ
เอาคือนั้นได้จักอย่างจักแนวที่เราสั่งหยังแหน่ไปแล้ว
โอ้ยหัวแต่สั่งไปหว่างหนึ่งพี่
ติ
ใจเย็นเย็น อุ๊ย ของเพิ่นอิหยังคือเป็นตาแซ่บแท้
เอาบัญชีเหรอใช่ไหมครับเนี่ย
ตำบักหุ่งผีสิงมาก่อนแหน่เปยัง
ไม่มีนะครับ
ปวดปวดปวดนิ้วคือจั่งอิหยังปักนี่ล่ะ โอ้ บักทุเรียน
อันนั้นคือเป็นตานั่งดีแท้แหมตานอนดีแท้ นี่หางหางนกนั่นแหม
คือรังแตนเนาะ
อืม คือหางนก
รังต่อหรือรังแตนที่มัน
ได้ครับ
อั่น เฮ็ดอันนั้นไหม
ได้
อันนี้เป็นร้านหยังร้านกาแฟ
ยา
คาเฟ่สดแต่น่าจะปิด
ครับ ทักมาคุยงานก็ดีใจครับแม่
มันมีร้านอยู่ข้างร้านของกินอยู่ข้างเทิงอยู่เดะ
อิหยังก็ได้
แต่บ่แน่ใจว่ามันจะเปิดบ่ บ่บอก เพราะว่าต้องรอให้เขาติดตามคลิป ให้เพิ่นติดตามคลิปให้เราไปฮอดหม้องก่อน
ครับได้
เอิ้นเคยอะเคยมาบ่
ครับขอบคุณนะครับ อ่า
เทื่อแรกบ่ นี่ แล้วก็ครั้งแรกของ
อยู่ไสยังบ่รู้เลยนี่ว่าหม้องนี้มันคือหม้องใด
สี่สี่โมงผมชั่วโมงก็ไปงานแล้วครับแม่
แล้วก็ครั้งแรกของหนุ่มเหนือ
แม่น
เสียงหนุ่มเหนือเป็นยังไงเนี่ย ลืมละ
เสียงเหรอ
อ้าวแม่เดี๋ยว แม่เดี๋ยวผมกินข้าวเด้อครับจะข้าว
<laughs> งงไปเบิด
ครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
บรรยากาศเนาะพี่น้อง
พี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้ว
ก็เป็นใจแหน่จักหน่อยอยู่ แต่มันอ้าว
ร้าน อาหารแห่งหนึ่ง
บ่มีแดดดอกพี่น้อง แต่ว่ามันอ้าว
มีบางคนว่าอยากกิน ปลาเผา ไปจัดให้ตามคำขอไปเลยครับ กำลังสั่ง
ว่าจะสั่งจักสองตัวเพราะว่าแต่ว่าเห็นมันอยู่อันนั้นอยู่เทิงนั้นตัวเดียวก็เลยสั่งตัวเดียว
หลายอันหลายอย่าง
โหล
อืมตัวเดียว
หืม
กินตัวเดียวไปซะก่อน
หืม
สั่งของแบบแม่ครัวหายใจบ่ทันเลย
มีแต่สั่ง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 บัดนี้ยามอิ่มแล้วบัดนี้จักไผสิจ่าย
เราเพื่อนสีหยัง
ยามหิวสั่งว่าซั้น
จะไปไล่มานี่ไปไล่
เจ้าของวันเกิดไงคะ
เออ
ผู้ชาย
เอา
บ่หมวย
เจ้าของวันเกิดก็ต้องเลี้ยงอาหาร
เห็นเขาบ่นี่
ของเขาว้ายไวม้ากมาแล้วมาแล้ว
มาแล วปลา มาแล้ว
ปลาเผาตัวแรก ไม่เอาจานเดียวครับ
เอามาทั้งชุดมันนั่นแหละชุดของมันนั่นแหละ
นี
มาแล้วพี่น้องปลาเผา
่
ทั้งเบิดในตู้มันน่ะ
มาแล้ว ของโปรดน้องมนัส
เมี่ยงปลาเผามาแล้ว
อืม
โอ้ย อยากหลาย
เพิ่นคือใส่นี่ให้ดีแท้
เอาเพิ่นเฮ็ดเป็น
ตาออกแน่โอะ
เป็นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดเป็นเซตไว้เฮ็ดดีดีเดะจั่งซี้
ตัดมาอันนั้นน่ะตำใส่พริก
แล้วเพิ่นก็เอาแช่ไว้
นั่งยิ้มอยู่ซื่ออยู่หนุ่มเหนือกระไดพี่น้องเอ้ย
อืม
สิบ่เว้าบ่จานำหมู่เป็น
อ๋อเขาบ่มีผักชีให้บ่
ใส่บ่แล้วสุกกับไผ
อ๋อ ไม่ได้นะ โอ้ มีอยู่ แต่ว่านิดตอนเดียว อันนี้คืออิหยังอะ ผักชีเหรอ หรือผักอะไร
เอาอันไอ้แคทเอาอีกคนนึงเอาไปจะซื้อเพชรบ่ได้ติ
เสิร์ฟลูกเสิร์ฟ จานจานร่องจานหยัง
อยากกินผัก
แม่มันก็สิซ้ำกัน
ต้องมีผักชีถึงจะเลิศ เขาจะได้สิว่าตีกินแล้วบัดนี้
เด็กเสิร์ฟข้างเที่ยงปุ๊บก็เป็นร้านนี้พวกเธอก็จะได้เป็นเด็ก
เออ
เด็กเสิร์ฟใช่ปะ
อันไอ้แคททักหาแม่แม่แคทมาเวได้บ่ตอน
สิมีนักร้องมีเด็กเสิร์ฟ
อืม
กินข้าว
รอกับข้าวพี่น้อง
ที่หลัง
วะ
เออได้ได้
ฉันก็เป็นคนเฮ็ดกับข้าวตั่วเนาะ
อืม
คือแบบพี่น้อนี่เนาะ
เอ้า ป๊าด ดูถูกเชฟ
โอนมาเมื่อใด
พี่เหนือกรุณาคุยสักสองวิหน่อยได้ไหมครับ
เออ
จังซี่ล่ะแม่นบ่
ถ้าคุณคุยนี้รู้สึกว่า
เป็นเกียรติมาก
อ่าบรรยากาศของเราโลกของเราจะสดใสขึ้นมาทันทีเลยนะครับพี่เหนือครับ
ต่อนะ มานะ
ไม่รู้จะคุยอะไร
กระบอกนิทานให้คนดูฟัง
อืมอืม อืมอืม
รู้สึกว่าจะกลัวดอกพิกุลจะร่วงหล่นหรือยังไง
อื
<laughs> คืออันนั้นเนาะ
ม
กรุณาคุยด้วยพูดด้วย
คือยายทิวเนาะ
มานะ
อืม
อืมเออ
บ่ปากบ่เว้านี่ย่างบุบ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 
ตอนนี้ครูพามากินข้าวนะครูไม่
ไปผู้เดียว
เต็กก็ได้อันของบอส
ได้มาพามาอ่า อ่าจำศีล
แต่เราโทรหา
เดี๋ยว
หรือนั่งสมาธิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพาไปวัดไม่ใช่เหรอ
เออ
อ้ายเรายังพูดไม่ได้เราจะไปวัดไหน
อืม
แต่จะไม่เซอร์ไพรส์
เพราะว่า บ่แม่นมาเสื้อไผ่เด้เพราะว่าเขาบ่ฮู้ชื่อพัก
<laughs> รู้
อืม
แต่ว่าต้องให้พี่น้องรอเบิ่งคลิปต่อไป
ทางไปเอ็นนี่เด้อ
ทำอะไรน่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ใดกินข้าวสวย
เอา
พี่ต่อ
คนภาคกลางเขาก็กินข้าวสวยตัว
โอ้โห ปากกาดมากว่ะ
เอา <laughs> ก็ใช้คนภาคกลางเลยข้าวสวยกินบ่อยู่ท้อง
ภาคกลาง กลางอันกลางอุดรกับบุรีรัมย์
อืม
ใช่กับผู้ใด
มาแล้วปลาเผาอาหารโปรดน้องมานะจวดจ้าด
น้องเอิญก็คนเหนือเดะ
ฮะ
เหนือสุรินทร์ไปนิดหน่อย
เนี่ย
ตำบักหุ่งผีสิงมาก่อนแน่
อิหยัง
ตัวไหนเนี่ย
มีสักคน
นี่
โอเค
ตอนนี้ปลาเผามาแล้ว
สร้างหยังแน่นี่
โอ้ยหลายอย่าง
เมนูมีอะไรบ้าง
โอ้เย
ยามหิวนี่สั่งเอาสั่งเอาเนาะแต่ว่ากินให้เบิดก็แล้วกันล่ะ
้ เบิดแน่นอน
ตื่นขึ้นมานี่คือหิวอย่างเดียว นี่
บ่ได้กินข้าวแต่เมื่อคืน
มานาลงมือแล้ววันนี้เพิ่นเห็นปลาพอกูมันได้กินปลาเบิดตำบักหุ่งกินกับหยังมื้อนี้
ซึ่งมันก่อน กับมึงกินคือเก่า
กินกับข้าวเหนียว
เบิ่งจับสอด
ว้าย
เออเจาะที่ไหนเอาหน่อย
อืมนัวอยู่นะอืมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ
กินกินก
ว่าเราจะไป
ิน
จะไปใส่
ทำบุญกันวัดที่ไหน
นี่เรียกจานรองจานรองจานรอง
ฝากกันนะ ว่าเขาจะไปไส
ฝากช่อง อ่า ฝากติดตามด้วยนะครับว่าวันนี้เราจะไปไหนนะครับ
น้ำจิ้มเลิศบ่
ฝากติดตามชีวิตมานะชีวิตทุกคนด้วยนะครับ
ชีวิต
ชีวิตทุกคน <laughs>
ตอนนี้กำลังฝากชีวิตกำลังฝากชีวิตไว้กับเส้นได้
นี่ครับสวัสดีครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ